ราชภัฏมหาสารคามนั้นเป็นนามพระราชทานแห่งองค์ภูมิบาลภูมิพลล้นเกล้าพระราชลัญจากรคู่มหาวิทยาลัยเรา
มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จัดการแข่งขันกีฬาลูกพระวรุณเกม ครั้งที่ หนึ่งร้อย
ช่วยกันพัฒนา เพื่อเสริมสร้างคุณค่าการ
เมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามอรุณปรีดีดิลก มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์กนกวรรณศรีวาปี รองอธิการบดี เป็นประธานเปิดการจัดการแข่งขันกีฬา ลูกพระวรุณเกมครั้งที่ หนึ่งร้อย โดยมีคณะผู้บริหาร อาจารย์ และนักศึกษาของแต่ละคณะเข้าร่วม ภายใต้ชื่อกีฬาลูกพระวรุณเกม ครั้งที่ หนึ่งร้อย กีฬาประสานใจ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย คือหัวใจลูกพระวรุณ จัดขึ้นโดย กองพัฒนานักศึกษา สำนักงานอธิการบดี ร่วมกับองค์การบริหารนักศึกษาภาคปกติ ซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาของนักศึกษามหาวิทยาลัย ราชภัฏมหาสารคาม ทั้ง เก้า คณะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรักความสามัคคี รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ รู้จักบริหารจัดการเวลา ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลจากอบายมุข
หัวใจทุกดวงแนบเงาใต้ร่มเงาพระบารมี
มุ่งมั่น ช่วยกันพัฒนา เพื่อเสริมสร้างคุณค่าการศึกษาที่ดี
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการ